มาลุ้นกันเลยครับลุ้นกันเลย ว่าจะได้ปลาได้ ปูครับ ปูหินหลายครับแถวนี้ รสชาติอร่อยนะครับ ปูหินเนี่ย หลังแรกครับโอ้ย มันคือไว้แท้เนาะ ได้โตนึงครับ มันจะพังละมุงเนี่ย ใช้ไปสามหลังครับ ไปรุ่นหลังนี่มั้งครับ ใช้มุ้งดักกุ้งครับ แต่ว่าดักปูหิน โอ้ผมใช้ไอ้ โครงไก่ครับหล่อ เดี๋ยวสองตัวเลยครับ สองตัวบักใหญ่แล้วครับ ลักษณะปูหิน แต่ตัวใหญ่กว่าปูนาครับ รสชาติ ดีกว่าปูนาครับ เนื้อกรอบดีครับ นี่ครับ ตัวนี้ได้สองตัวเลยครับ โอ้ผ่านผ่านผ่าน ส่วนมากเขาไปหาตั้งปูก็จะใส่โครงไก่ ใส่โครงไก่ล่อเอาก็จับเอา อันนี้ผมดักเอาครับ แต่ถ้าได้กัดมือเจ็บกว่าปูนาครับ นี่คือปูหินครับ เดี๋ยวไปรุ่นอีกหลังที่สามหลังสุดท้ายครับ น้องน้อยๆครับน้ำเริ่มแห้งนะครับ ปูมันจะมาร่วมกันอยู่จุดนี้แหละครับ ข้างบนจะเป็นภู ก็จะมีปลาน้ำอยู่ครับปลาซิวปลา ขาวครับ ปลาดุกหน่อยก็มี สากลางให้ครับ น้ำพาลงมาไหลลงมา รุ่นหลังสุดท้ายครับ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ หลังนี่สามตัวเลยครับ หนักตึงเลย สามตัวเลย มีแต่ปูหินครับไม่ใช่ปูนา สี่ตัวเลยครับโอ้โห ผ่าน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  หลังนี่ผ่านเลย อู้ สี่ตัวเลยครับ สี่ตัวเลย ใส่โคกไก่ล่อครับ กระดูกไก่ ตัวแม่ก็มี ตัวผู้ก็มี โอ้ ผ่าน ผ่านครับ ผ่าน ปูนี่จะมีราคากว่าปูนาครับ รสชาติจะดีกว่ากันครับ หลังนี่สี่ตัวเลยครับ ผ่าน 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 เดี๋ยวเอาออกก่อน ชมผลงานครับ ชมผลงาน นี่ครับ หลังมุงเลยสามหลังครับ สามหลังครับ นี่คือปูหินครับ ตัวใหญ่ก็มี ตัวเล็กก็มี เรียกปูหิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวครับ ได้เจ็ดตัว ได้เจ็ดตัว ปลาซิวก็ได้ ปลาซิวหางแดงครับ